สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโรขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน 44 แล้วเกือบจะตีหนึ่งแล้ววันนี้พวกเรานัดน้องอ้ำพยุหคีรีดูเหรียญสิทธิโชคหลวงปู่สมานสุธรรมโมที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีนะครับนะตอนนี้เราบุกบ้านตอนตีหนึ่งเลยนะดูว่าจะได้กี่เหรียญนะแต่เห็นน้องบอกว่า มันหมดแล้วเนาะเราก็อยากรู้อยากได้ไว้มั่งนะเพราะว่า และเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทำได้เข้มขลังและปลุกเสกไว้ได้ดีเยี่ยมเลยนะปลุกเสกพิธีใหญ่ด้วยนะครับนะไม่รู้นอนหรือยังอ๋อเพราะผมโทรมาแล้วนะเปิดบ้านรอแล้วนะ จีบรูปหลวงพ่อเดิมบานนี้ยังไม่ขายให้ นะ รบกวนหน่อยครับน้องอ้ำอยู่ไหมครับ อุ้ยไม่มีคนอยู่ แล้วก็ขโมยของ อ๋อสวัสดีครับ มา ก็วันนี้เรามาพบกับน้องอ้ำนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมอ้ำพยุหะนะครับผู้จัดสร้างเหรียญรุ่นสิทธิโชคของหลวงปู่สมานนะครับสุธรรมโมที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีนะครับ
หันน้ำหน่อยเผื่อสปอนเซอร์เข้า เผื่อได้สปอนเซอร์ด้วยนะวันนี้เรานัดน้องอ้ำเพื่อดูเหรียญรุ่นสิทธิโชคนะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่สมานที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีนะครับ จำนวนการสร้างทั้งหมดเลยประมาณเท่าไหร่ครับ
จัดสร้างทั้งหมดเลยไม่เกิน 2,800 เหรียญครับ
จัดสร้างทั้งหมดไม่เกิน 2,800 เหรียญและวันนี้น้องอ้ำมี ผ้ายันมาแจกให้ FC ด้วยนะครับไว้แจกในไลฟ์สดนะก็จะเป็นผ้ายัน
พยัญหมูทองแดงปากอาครับ
เป็นของ
ของหลวงปู่สมานครับเป็นยันเอกอีกยันหนึ่งที่หลวงปู่เรียนร่ำเรียนมาครับ ดังครับยันเนี่ยดังต่างประเทศมาก
หลวงปู่ร่ำเรียนมาจากใครครับ
อาจารย์รวมหนังแห้งครับ
อาจารย์รวมหนังแห้งคือเป็นคฤหัสถ์สายเหนียว
ครับฆราวาส สายเหนือครับเบอร์หนึ่งราชบุรีครับ
ก็มีด้วยกันทั้งหมดประมาณ 4-5 ผืนนะครับแต่ว่าแอดมินโบกมือแล้ว1ผืนนะครับนะอันนี้เป็นเหรียญ รุ่นสิทธิโชคนะครับ หลวงปู่สมานที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีมีวันนี้น้องอ้ำมาให้ดู2แบบ
ครับผม
ก็จะมีแบบแรกเป็นกล่องสีขาว
ครับผม
นะหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นกล่องขาวขอบทองอันนี้เป็นรายการไหนครับ
รายการแช่น้ำมนต์ครับ จัดสร้าง199เหรียญ
อันนี้จัดสร้าง199เหรียญเป็นรายการแช่น้ำมนต์ครับนะ อันนี้แกะไว้แล้วเนาะ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สมานครับนะแล้วก็มีคราบน้ำมนต์ด้วยอธิบายหน่อยครับ
อันนี้ด้านหน้าเหรียญจะเป็นพศเกิดของหลวงปู่นะครับ2474ครับข้างหลังก็จะเป็นหลังยันหมู จะต่อคำว่าแช่น้ำมนต์แล้วก็ลันเลขลันคดลันเลขทุกทุกอย่างครับอยู่หลังเหรียญเลย
อันนี้ยังมีรอยน้ำมนต์อยู่เลยเนาะ
ใช่ครับผมแช่คือแช่ทั้งเหรียญครับผมไม่ได้เอาแบบซีลแล้วค่อยไปแช่คือเราแช่กันจริงๆเลยแช่แบบแช่ทั้งเหรียญเลย
เหรียญคมมากนะผมขออนุญาตส่องหน่อยได้ไหม ใครเป็นคนแกะบล็อกครับเนี่ย
โรงงานนกพยุหะครับ
นุกพยุหาเป็นคนแกะบล็อกหลวงปู่นะ
ครับ
อุ้ย ชัดเลยนะ ด้านหลังต่อคำว่าแช่น้ำมนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นรายการแช่น้ำมนต์นะครับจำนวนการสร้าง199เหรียญนะครับนะอันนี้เป็นรายการแรกนะครับนะอันนี้ราคาจองเท่าไหร่
ครับ ราคาจองอยู่ที่199 บาทครับ
199 บาทตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้ว
300-400ครับ
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อชนวนครับผมชนวน
เป็นเนื้อชนวนนะครับรายการแช่น้ำมนต์สร้าง199เหรียญราคาจอง199 บาทตอนนี้มีให้จองไหม
ตอนนี้มันก็เหลือน้อย
คือมีให้จองไหม
<laughs> มีให้จองมีแบ่งครับพอมีแบ่งอยู่ครับ
อ่ะถ้ายังไงท่านใดอยากจะจองติดต่อได้ที่ Facebook
อ้ำสักอย่างครับหรืออ้ำพยุหะครับผมทักมาเลย
ประมาณนี้นะอย่าไปอ้ำท่าตะโกนะครับเดี๋ยวมันจะผิดกัน เดี๋ยวมันจะผิดเฟซอ่ะต่อมาเป็นกล่องสีเทาเป็นรายการ
สีเทาครับผม เนื้อทองแดงครับรุ่นรายการพิเศษการลงรายการลงยา
ลุ้นรายการลงยานนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะชมหน่อยเนาะ นะอุ้ยสวยว่ะทองแดงลมเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับนะ
ครับ
เฮ้ยอุ้ยได้ลงยาด้วย นะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับนะลงยาจีวรด้วยเนาะ เพราะเขาซีนเขาซีนไว้แล้วเขากัน
กันหน้าพระครับ
กันหน้าพระกันจมูกเป็นรอยก็ถือว่าเก็บงานละเอียดอยู่เนาะ ด้านหลังก็จะตอกนะจะมีตัวตอกอยู่เป็นทองแดงลมดำนะครับนะ
โอ้โหนี่
ลงยาจีวร
ลงยาจีวร
สร้างเท่าไหร่
ถ้ายาจีวรนี่ผม ประมาณ59 เหรียญครับ
โอ้โหเลขตัวเดียวดิ
นี่ตัวเดียวด้วย
เลข4
แหมเลขต้นเลขต้น
อ่ะเดี๋ยวผมลองแกะอีกเหรียญหนึ่งเพื่อไม่เจอลงยาจีวร
โอ้โห
เราจะได้เห็นไหม
นี่หน้ากากเงินนะเนี่ย
ก็ใช่ไง อย่าไปพูดสิเดี๋ยวมันจะมีราคาตามตูดมาอีก นะ อันนี้ ทำไมคนสร้างลุ้นจังเลย ลงยาจีวรอีกแล้วครับนะลงยาจีวรครับทองแดงลมดำเหมือนกัน
อืม
มือดีนะ
มือดี
นะ จองเหรอ จองเหรียญนี้เหรอ อ่ะด้านหลังก็จะเป็นหมูทองแดงปากอ้าเหมือนกันเห็นไหมครับ เพราะมันติดซีลอยู่นะ จะดูเลข นะแล้วก็ซีนเดิมมาเนาะ
ครับผม
อันนี้เลข2หลักอ่ะ
เลขสองหลัก
มือดีแก3 8
38
อ่ะโอเค ถ้ารายการเนื้อทองแดงทั้งหมดสร้างเท่าไหร่
1,299 เหรียญครับ
จำนวนราคาจองเท่าไหร่
ตอนนั้นราคาจอง199 บาทครับ
อ๋อราคาเท่าเนื้อชนวนเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นรายการลุ้นแต่ลุ้นได้
ลุ้นได้มีหน้ากากเงิน
ก็ประมาณนี้ มีให้จองไหม
มีครับมีครับพอมีแบ่งอยู่ครับอาจไม่มาก
ยังไงท่านใดอยากได้หลวงปู่สมานเหรียญรุ่นสิทธิโชคไว้ ติดตัวติดกาย หรือว่าเอาไว้บูชาที่บ้านก็ติดต่อไปที่ Facebook อ้ำสยางหรือน้องอ้ำพยุหะนะครับนะ
ครับ
ประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้แจกแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สด นะ ก็ยังไง มี รายการจัดสร้างรายการต่อไปไหม
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีวาระอะไรลงบ้างครับตอนเนี้ย ถ้ามีวาระลงก็อาจจะจัดสร้างเพิ่มอีกรุ่น
มีดยังมีอีกไหม
มีดเอาตรงโดนปล้นหมดแล้ว
เอาตอนนี้มีแบ่งไหม
<laughs> ไม่มีเลยพี่
เนี่ยเป็นไงไม่รู้ใครปล้นไหม
มีทั้งพี่แล้วก็หลังๆมาโอ้โห ไม่รู้ใครมาหากันน่าจะมีกระแสจาก
นะผู้จัดสร้างมีดอาวุธทั้ง4หลวงปู่สมานที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีตอนนี้ก็ราคาไปไกลละ แต่ว่ายังพอจับต้องได้ถือว่าราคายังไม่แพงมาก
ไม่แพงมากไม่แพงมาก
เนาะแต่ว่าที่วัดยังมีใช่ไหม
หมดเกลี้ยงเลยครับ
หมดเกลี้ยงแล้วนะครับใครก็ท่านใดว่างไปราชบุรีก็แวะไปกราบหลวงปู่สมานที่พักสงฆ์เขายางหักได้นะครับหลวงปู่อยู่วัดก็ลองเช็คดูก่อนตามเพจหรือว่าทักมาถามได้เลยน้องอ้ำพยุหะ
พูด ได้ครับได้ครับ
น้องอ้ำไปกินนอนอยู่วัดครับว่าแล้วก็ขโมยบาตรพระมาหนึ่ง นะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย กับเหรียญรุ่นสิทธิโชคและ ฝาก Facebook อ้ำพยุหะหรืออ้ำสยามไว้ด้วย คลิปนี้ผมและน้องอ้ำพยุหะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ